สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในเกมของ Fifa Mobile นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูว่าใน 1 วันเนี่ยเราควรทำอะไรบ้างนะครับสำหรับสายขี้เกียจนะครับ อันดับแรกเราจะมาเห็นคำว่าภารกิจนะครับ อันนี้คือภารกิจประจำวันนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็คือทำตามอันนี้เพื่อที่จะรับพวกถุงฟรีอันนี้นะครับในการเปิด นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ เมื่อภารกิจประจำวัน ก็จะเป็น เรื่องของการฝึกประจำวันตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราฝึกปั๊บ เราฝึกตรงนี้ดูโฆษณาดูเล่นกับทีม ใครมีเงินหน่อยก็ ข้ามไปนะครับ ก็จะได้ เหรียญนะครับมาแลกของต่างๆในนี้นะครับ ต่อไป นะครับ พูดถึงการฝึกประจำวันแล้ว แล้วก็จะเป็น ทัวร์ลีกนะครับ ทัวร์ลีกอันนี้เราก็เล่นได้นะครับ เพื่อที่จะเอาแต้มมาแลก รางวัลนะครับ ตรงนี้นะครับ เล่น 1 วันนะครับ เคลียร์ให้หมดนะครับ แล้วเราก็จะไปไวมากนะครับ การเดินทางของฮีโร่ อันนี้จะเป็นรายสัปดาห์นะครับ ซึ่งผมเล่นไปแล้วนะครับ แล้วก็ เป็นการ Kick Off Rivalry นะครับ Kick Off Rivalry ทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้คือเมื่อเราเล่นแล้วมีแต้มนะครับ เราก็จะมาแลกแลกแลกไปนะครับ อันดับแรกมาดูที่หน้าหลักก่อนนะครับ หน้าหลักจะมี ตรงนี้นะครับ มีโฆษณา แล้วก็ มีการฝึกซ้อม 3 ครั้งนะครับ แล้วก็มีการเล่นกับอีก 1 ทีมนะครับ นะเราก็จะได้แต้มนะครับ ไปแลกของต่างๆนะครับ อันนี้การซื้อขาย Kick Off นะครับ ตรงนี้นะครับ การซื้อขาย Kick Off จะมี เรามาแวะมาดูโฆษณาสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะได้แต้มไปแลกของนะครับ แต้มตรงนี้นะครับ 10 ครั้งนะครับ การันตี 89 บวกนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้แลกของกลับมาที่หน้าหลักนะครับ จะมีคำว่าข้อเสนอกับการจับคู่นะครับ เราไปดูที่ข้อเสนอกันก็ได้นะครับ ข้อเสนอตรงนี้นะครับ มันจะมีแต้มที่เราดูโฆษณาไปนะครับ มาแลกนักเตะ 90 บวกนะครับ นี่นะครับ ถ้าโชคดีนะครับ ก็ได้สแตท 102 นะครับ หรือว่า 96 ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะ ทำให้ทีมเราเก่งขึ้นเยอะนะครับ เมื่อกี้คือข้อเสนอนะครับ ก็จะมีลีกต่างๆที่มันเปิดนะครับ เราแต้มของลีกต่างๆที่มันเปิดได้จากไหนนะครับ การจับคู่ครับ การจับคู่ตรงนี้นะครับ เล่น เดี๋ยวผมรับก่อนเดี๋ยวลืมนะครับ พยายามสู้ให้ได้ทุกทีมนะครับ ถ้าสู้ได้ทุกทีมมันก็จะได้แต้ม ไปแลกของนะครับต่างๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ของลีก ฝรั่งเศสนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะเล่นไปเรื่อยๆครับ ก็จะสามารถเอาแต้มไปแลกในข้อเสนอได้นะครับ นี่ตรงข้อเสนอนะครับ เราก็จะมาดูโฆษณา ตรงนี้นะครับ มาดูโฆษณานี่นะครับ เพื่อที่จะมาแลกนักเตะ 90 บวกนี้นะครับ โอเค ใน 1 วันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใคร เล่นไม่ สะใจนะครับ ก็ สามารถเข้ามาดู เข้ามาเล่นตรงโหมดอันนี้ได้นะครับ คู่แข่งในดิวิชั่น นะ ในร้านค้านะครับ 1 วันเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับแพ็คฟรีก่อนเลยนะครับ ในร้านค้า เปิดแพ็คฟรีนะครับ เปิดได้เปิดไปเลยครับ อย่างน้อยก็ไม่ได้อะไรเราก็ได้ตังค์ครับ แล้วก็มาดูตรงทรัพยากรนะครับ ดูโฆษณานะครับ เพื่อที่จะลุ้นรับนักเตะต่อวันนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น อัญมณีตรงนี้เราก็มาดูได้นะครับ 5 ครั้งต่อวัน นี่นะครับ เราก็จะได้เพชรนะครับ เอาไปแลกของต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ มาแนะนำ เพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมเพิ่งเล่นได้ประมาณ 1 สัปดาห์เท่านั้น วันนี้ก็สวัสดีครับ